อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับผมก็ อยู่กับไบโนหนึ่งเช่นเคยนะครับวันนี้ หลังจากห่างหายไม่ได้เล่นเกมกันมานานมากๆนะครับ ก็ที่ลงคลิปอยู่ก็อาจจะเป็นคลิปเก่าๆนะครับอันนี้เป็นคลิปปัจจุบันที่ผมเพิ่งมาเล่นนะครับวันที่18นะ จัดไปครับ ก็ ผมห่างหายไปตั้งแต่ประมาณแบบต้นเดือนนะไม่ได้เล่นเกมเลยนะครับ คืองงมากเลยตอนเนี้ย <laughs> ไม่รู้ตัวอะไรมันมายังไงบ้างนะครับโห skin เยอะแยะไปหมดนะ โอเคจัดไปครับ เราเวทฟ้านะครับเมื่อกี้ คิวเลนเขาไป แก๊งบนนะ ตัวเขาช้าด้วยนะครับสำหรับคิวเลนนะ ก็เสร็จโจ <laughs> เดินเอาเวทง่ายจัดนะครับ โอเค ฟังมันไปนะครับผม ก็ตอนนี้ผมจะไม่ขึ้นดาบดูดเลือดนะผมเห็นแบบ ไปดูช่องอื่นๆมาบางทีเขาชอบออกเคียวนะครับผมรู้สึกว่าเคียวมันโกงมาสักพักแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองออกเคียวดูนะครับว่า พอเรามีเคียวแล้วมันจะเล่นได้ง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับผม มันอาจจะกันตายได้ค่อนข้างดีนะสำหรับใบนะครับเพราะว่าเวลามัน จะตายเนี่ยมันเด้งเลือดด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะ ผมก็ลองตาแรกเหมือนกัน <laughs> ดีไม่ดีก็ ต้องขออภัยด้วยนะจังหวะนี้ผมก็ไปบนเลยนะครับฟาร์มต่อนะเพราะว่า เลนล่างเราไม่มีใครอยู่นะครับ โมเลนก็แตกนะ ดาเลียก็แตกนะครับอย่างนี้ผมก็ไปเวทแดงก็เลยนะ โอเค รออะไรครับน้องๆ แพนด้ามาปะเนี่ยโอเค เดี๋ยวก็มันจะเลี้ยวมานะ อย่างนี้เสร็จพี่นะ บัฟตัวนี้ ทำไมไว้เราเอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย พลาดเลยโอ้โห ติดขี้ติดขี้ขอ เคี้ยอย่างแรกได้ โอ้โห กูเกือบซวยผมออกถุงมือขี้เลยนะผมยังไม่ขึ้นรองเท้านะครับ มาดิเพื่อน ขอร้อง ช่วยกูตีแป๊บหนึ่งได้ไหม โอเค แจ๋วครับอย่างนี้ ไอ้คิวเลนตัวนี้มันโหดเอาเรื่องอยู่นะสกอร์ทีมกู 2-5 เฉย <laughs> อย่างว่าตอนนี้ทีมผมก็เอ้ยมีตัวดักมีตัวดัก อย่างว่าตอนนี้ผมไม่ได้มีซีซีอะไรมากมายนะทีมเรา คือ skill ค่อนข้างโดนยากด้วยนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้มันศึกแห่งป่าตัวไหลนี่หว่าเฮีย มาดิ กูขอแก้มือรอบนี้กูจะเวท buff แดงมึงจริงๆแล้ว <laughs> กูจะกด smite กูสัญญา โอเคครับ มันน่าจะอยู่แถวนี้นะ สมัยเอ้ยมันมาพอดีเอ้ยเห็นปะไอ้เหี้ย มาดิ เอาเน็ต ไอสัตว์เน็ตกูโอ้เน็ตทูมันเป็นไรวะพักหลังมานี่เน็ตกู20 เมกนะเว้ยเฮ้ย มาดิ ค่อยๆเล่นนะ ผมต้องเล่นเกมดึกๆ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน ไอ้เหี้ย ไม่งั้นแม่งกระตุกนะครับไม่รู้มันเป็นไรสงสัยคนแบบยังไม่นอนกันนะ สัญญาณแถวบ้านกูไม่น่าจะไม่ค่อยดีไอ้เหี้ย กูอยู่พระประแดงอ่ะ มันจะกากอะไรขนาดนั้นวะสัญญาณฮัลโหล จังหวะนี้ ทีมกูทิ้งกลาง ขึ้นไปเลนบนเลยกูชอบว่ะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานเลยครับ มีอะไรใหม่ๆให้กูเห็นอีกเยอะ อันนี้น่าจะเป็นเมตาใหม่ในการเดินเกมนะครับป้อมไหนแตกก็ช่างมันไปนะเอาดิ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมหาดาบฟาร์มก่อนนะครับเฮ้ยดาบขี้ พูดไปเรื่อย เดี๋ยวผมขึ้นดาบคีแล้วก็จะขึ้นดาบฟาร์มชิ้นใหญ่นะแล้วก็จะออกเคียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะ อันนี้เป็นตาแรกที่ผม ขึ้นเคียวมาเลยนะครับชิ้นแรกๆนะครับไม่ได้ขึ้นแบบชิ้นแบบสับของอะไรอย่างนี้นะ มาดิ สวย ชัดดาวไป380 บาทหนังๆ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราขึ้นดาบฟาร์มชิ้นใหญ่นะครับ แล้วเราก็จะออกเคียวกันนะครับผม ได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่มันดาร์กกากนี่หว่าไอ้เหี้ย โอเค มาครับดาบฟาร์มชิ้นใหญ่เรามาแล้วนะ มา เคียวมาแล้วนะครับผมยังไม่มากำลังออก <laughs> แต่ผมว่ามันน่าจะดีนะจริงๆเคียวมันโกงมาตั้งแต่มันปรับ 1.5 วิอ่ะคือมันโกงมากนะครับสำหรับเคียวนะ ตาย เคียมันไม่มีสตันก็โดนกูดิเคีย อุ้ยชิกโยก ไปไหนน้องไม่ให้รอด มาดิเฮ้ยมาดิน้องเก็บหมด เก็บสี่ คิวเลนอยู่ไหนวะ เฮ้ยคิวเลนเอ้ย ในพุ่มนี้หรือเปล่าจ้าพี่ชาย อันนี้เฮ้ยมันสวนมันสวนไอ้สัตว์มันสวนฉันนี่ก็ว่ามันสวน มาเลยปะอันนี้ไงเฮียมาจริง มาดิกูโอ้ ไอ้เฮียโมเลน กูด่าให้ แม่งแย่งเมกากู เคครับไม่เป็นไรนะ ถือว่าได้โชว์ได้เฉิดคิวเลนฝั่งตรงข้ามนี่ก็น่ากลัวอยู่นะ ดูทรงก็เล่นเป็นอยู่นะครับ และฝั่งผมยังไม่มีตัวขัดจังหวะด้วย นอกจากโมเลนจะมุดหมอกแล้วก็ยิงคิวเลนสัก3 นัดนะถึงจะแบบ ไม่โดนไหลในเอ้ย เชี่ยอะไรมันโดดย่ำกูเลยเนี่ย ถามจริงเหอะ รอวีล่าสตันก่อนนะไอ้สตันแล้วสตันแล้ว เล่นดิ เล่นดิเพื่อน เล่นดิครับ สวย ตายหมด เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เกือบสวยอะ ไอ้เหี้ย โตโร่มันอึดอะไรวะ มันอึดเกินตอนมันเบ่งอะเมื่อกี้ถ้าผมไหลโตโร่ได้น่าจะหมดตี้นะ โอเคขอโทษขอโทษกระต่ายกู น่าจะรำคาญกูละ สวยเพื่อน ได้ยินเสียงกระทืบเท้าปะ กระต่ายกูมันรำคาญที่กูพูดเยอะว่ะไอ้เหี้ย เออกูเลี้ยงกระต่ายเฮ้ย ถามจริง เฮ้ยคิวเลนมันเอาหมดแล้วน่ะ นั่นไง เฮ้ย มันบัฟมาโหขนาดนี้เลยเหรอวะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูต้องจัดบ้างละโหคิวเลนแม่งก็อันตรายอยู่นะครับ สกอร์แม่ง13 ตัวไอ้เหี้ยมาไหลใครวะนะ กูโดนไป2เองนะเพื่อน ใครไปล่อมันให้มันสัก13 ตัวนะ โอ้โหเล่นยากเลยนะครับ ดีแล้วที่ตอนนี้เราขึ้นเคียวมานะก็จะง่ายหน่อยนะครับ แบบจังหวะเราโดนไล่กระทืบเงี้ย อาจจะสวนได้นิดหน่อยเอ้ยไอ้เชี่ยไม่โดน ผมไม่ได้เล่นนานอะกากจัดเลยนะครับกะระยะไม่ค่อยจะถูกไอ้เหี้ย มาดิเอาดิเอาดิ คิวเลนมา กูขอโดดทีนึง กูขอโดดทีนึงโอเคสวยถอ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 ยเดี๋ยวมันไหลเดี๋ยวมันไหลถอยถอย ใจเย็นนะเพื่อน ทำเวฟก่อนนะครับ ความล่างเฮ้ย เอ้า โอ้ ไอ้เหี้ยดักคิวเลนนะ เอ้า โอ้ชิบหาย โอ้ ผมจะดักมันนะ แม่งใส่กูก่อนเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ยบ้าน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  เอาดิเอาดิ คิวเลนอยู่นี่นะครับ จริงๆทีมเราก็แบบเคลียร์ dark ได้นะครับ โอ้โหสงสัยจะไม่ไหวแล้วว่ะทีมกู ไม่เป็นไรเหลือ2คนนะเหลือโมเลนกับดอเรียนะครับงั้นผมวัดใจเลยนะ มาดิ โอเคคิวเลนหายตัวละ ต้องกลับว่ะ ดูทรงแล้วน่าจะไม่คุ้มนะ กูไม่ไว้ใจทีมกูอะ <laughs> แม่งกากเกินน้องโอเค มา โอ้โหดูดิ ฝั่งเขานี่แม่งโคตรง่ายเลย ใจเย็นๆนะครับ มาผมขึ้นดาบแดงแม่งเลยฝั่งเขาก็มีตัวบางๆนะมีตัวอื่นตัวเดียวนะครับ อย่างที่บอกไปถ้าเกิด ตัวบางๆเยอะเราก็ full damage ไปเลยนะ ไม่ต้องมีเจาะกงเจาะเกาะอะไรมากมายนะครับ มาดิ โอ้โห มังกรได้ปะอยู่กันครบเนี่ยนานๆทีจะอยู่กันครบมา ตีมังกรเลยดีกว่า โอ้โหทำไมมันตีช้าเนี่ยวะ ไอ้เหี้ย ผมก็ตีเบาๆ โอเค ฝืนต้องฝืนละ คิวเลนอยู่บนนะครับ ได้มังกรอยู่ สวย ถอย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 กลับบ้านกลับบ้าน ใจเย็นใจเย็น ถอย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 เลย มาเล่น กูว่าไอ้เหี้ยนี่ไงกูกะแล้ว กูว่าแล้วเมกกูโดน คือมันไม่มี skill CC อ่ะแต่ก็แลกคิวเลนได้นะถือว่าสวยอยู่ โอเค แต่กูจะกันจากไอ้4ตัวนี้ยังไงวะเนี่ย ได้หลายอยู่นะถ้าผมไม่โดน stun นานๆนะครับน่าจะได้เล่นนะ อุ้ย มาดิโอ้โหโดนตัน มาดิ มึงมาดิไอ้เหี้ยพลังเขียว พลังเขียวกู มึงมาดิ <laughs> เออว่ะเคียวแม่งดีว่ะเฮ้ยผมว่าได้เซตใหม่ละ ค่อนข้าง work นะ คือแบบมันกันตายได้จังหวะ อย่างเงี้ยจังหวะได้ต้องไหลอ่ะ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ได้ละได้ละได้ item ใหม่แล้วเว้ย สัตว์ไปน้อง ก็ขึ้นประมาณชิ้นที่3กำลังดีนะเพราะว่าเคียวมันแบบอมตะ 1.5 วิอ่ะมันค่อนข้างโกงมากนะ ถ้าเบิร์ดมันไม่ตายคือมันไหลสวนได้เลยนะครับไบอะ ก็เหมือน feel มี2ชีวิตอะเวลาอมตะเหมือนอมตะ2ทีอะจนกว่าอมตะ ulti จะถึงหลอดใช่ไหม แล้วก็ จนกว่าเคียวจะเด้งนะครับมาดิ เล่นได้เพื่อนเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยตัวเดียวโอ้โหอึดชิบหาย สวย มาดิ โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้กูแตกฟรี กูไม่น่าเลยว่ะ สวย <laughs> คิวเลนก็หายเร็วอยู่นะ late game คือถ้าโมเลนมันได้บึ้มหน้าผมว่ายังไงมันก็รอดยากนะคิวเลน หวัดแดกกูละเฮีย จบได้ไหมนะเพื่อน เสียไม่ได้ก็ไถนะครับผม ดาร์ก15นะเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะช่วงนี้คือช่วงพวกนี้เพิ่งกลับมาทำคลิปนะครับเนี่ยผมลบคลิปเก่าไปหมดแล้วผมก็เลยต้องหาคลิปใหม่มาทำ <laughs> โอ้โหเฮียกูกดโหวตยอมแพ้เรียกกำลังใจดีกว่ามั้งแม่งชอบเดินแยกนี่กดยอม กูล้อเล่นกูล้อเล่นกูสวน เฮ้ย ตัวโลอื่นอะไรอ่ะ โอเคโอ้ย ไม่เสียตายเกิดด้วยวะ นึกว่าจะเสียตายเกิดนะ โอเค อย่างนี้ชนะแล้วนะครับเหลือตัวเดียว ไป เหลือตัวเดียวนะ กลางเลยเพื่อน ไอ้เหี้ยอเลนกับเมด มึงมาล่างทำไมอ่ะมันเหลือวีล่าตัวเดียวฮัลโหล ก็ดันกลางไปดิ ชนะแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็เปิดให้เลย กูเปิดให้เลยโอ้โห เจ็บเจ็บ มาดิครับน้องโอเคครับผมก็จบเกมที่เรียบร้อยนะสำหรับตอนนี้ลองให้แล้วนะครับสำหรับขวาเคียวนะ ก็ ผมว่าโหดนะเล่นได้โอเคเลยนะครับสำหรับเคียวนะ ขึ้นต่อจากดาบคินะครับผมว่าคุ้มมากๆนะยิ่งเราแบบ เก็บสแต็กของมันอะที่ว่า4นาทีใช่ไหมถึงจะได้ อมตะ 1.5 วิอะถ้าเราสามารถขึ้นได้เร็วๆอะมันก็จะดีสำหรับไบมากนะครับตอนนี้ก็จัดมา2ดาวเดี๋ยวคลิปหน้าๆก็อาจจะมีเคียวมาเรื่อยๆนะครับชอบว่ะ เอาเรื่องไป